เอาล่ะ ก็กลับมาอีกแล้วกับ Dream เอฟ ซี อี พี ที่ สิบ ในเกมที่ หก ในวันนี้ก็เริ่มกันเลย สองลูกครับมาที่ราวสามกับรายการ Global Challenge Cup หรือ ยูกา Champions League นั่นแหละ ไปดูกันเลย
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，装个当朝驸马郎的齐君王啊，满皇上的回二岁了，装个。
A few minutes later.
Man of the Match อีกเช่นเคย
Five minutes later.
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ออน ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่ แปด กับ Leeds United นะครับ ไปดูกันเลยครับผม
A few minutes later.
อ่าล่ะครับ ตอนนี้เราอยู่กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ตอนนี้เราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเชียร์นี่ แล้วตอนนี้ดีเอฟซีก็ชนะไปแล้ว
Five minutes later.
อ่าแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมลีกเกมที่เก้าเราก็ไป ดูกันเลย ชนะสามศูนย์ในเกมลีกเกมนี้เลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ เป็นเกมที่สิบพบกับเลเวนเต้ อี พี นี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ อี พี หน้าก็เจอกับปารีสด้วยนะครับ ก็ถ้าสนุกก็ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ